หนิง ปณิตา มูฟออนไปต่อยังยิ้มได้ เดินสายทำบุญ 9 วัด พร้อมลูกสาวน้องณิริน จากกรณีที่หนิง ปณิตาได้ออกมาเปิดใจกับเรื่องราวปัญหาครอบครัวระหว่างสามีจินจริน ตอนนี้รอแค่ทางด้านสามีมาเซ็นเอกสารข้อตกลงในการหย่า โดยทางด้านของหนิง ปณิตาได้เซ็นเรียบร้อยแล้ว รอแค่สามีมาเซ็นพร้อมจะหลดปากกาเซ็นใบหย่าให้ทันทีล่าสุดหนิง ปณิตาได้โพสต์ภาพคู่กับลูกสาว พร้อมกับแก๊งเพื่อนของลูกๆ เดินทางไปไหว้พระทำบุญ 9 วัด ที่จังหวัดอยุธยา พร้อมข้อความระบุว่า เที่ยวแบบสบายๆ ตามใจกันมาหลายทริปแล้ว ทริปนี้แม่ๆพร้อมใจจัดทริป 9 วัดจะรอดไหม ทายกัน จะได้กี่วัด ไหว้พระทำบุญ อยุธยา ท่ามกลางแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิ อยากให้แม่หนิงจัดภารกิจแบบนี้ให้น้องๆบ่อยๆค่ะ น่าชื่นชมมากเลยค่ะ หนูก็มีหลานเรียนอินเตอร์ นางเป็นคริสต์จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ไปวัดพระแก้วเลยค่ะ 9 วัดช่วงนี้จะดีหรอคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ มีความสุขที่ได้มีกิจกรรมกับน้องณิรินอย่างนี้เป็นความสุขที่แท้จริงค่ะ ร้อนมากเลยค่ะคุณหนิง เด็กๆจะไหวกันไหม เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ